我は魔を下す仙人。
สวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ ก็อยู่ผม T.Monster Tvคุงครับ วันนี้เราอยู่กับรายการแนะนำตัวละครแบบสั้นๆนะครับ โดยใช้ประสบการณ์ของผมในการแนะนำตัวละครนะครับ โดยใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ Xiao นะครับ ซึ่งคือตัวละครที่ใกล้จะมาแล้วนะครับ ใน patch สองจุดเจ็ด นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ตัวละคร Xiao เป็นตัวละครที่ damage แรงมากๆเลยนะครับ เพราะ เพราะว่าเป็นตัว ดี พี เอส หลักนะครับ ซึ่งเดี๋ยวดู damage นะครับ โจมตีสามที เลือดลดไปครึ่งหลอดนะครับ โอ้โห คือแบบแรงมากเลยครับ จะใช้หอกเป็นลูกคาร์ดก็ยังแรงอยู่ดีนะครับผม
無能。ここだ。
หัวข้อต่อมานะครับ Xiao เป็นตัวละครที่สามารถไปได้ทุกคอนเทนต์นะครับผม เป็นตัวที่ damage แรงมาก เราจะเอามาลงบอสหรือไปลงอาร์บิทก็ยังได้นะครับผม เป็นตัว damage ที่แบบคุ้มค่าแก่การกดมามากเลยนะครับผม
ここだ。無能。
ต่อมาเรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ Xiao นี่เป็นตัวละครที่เวลากด ulti แล้วเลือดจะลดนะครับ ซึ่งเราต้องหาตัว sup ให้กับเขานะครับผม ซึ่งเราต้องหาอย่างเช่นจีนนี่มา buff และจีนเมื่อมีกลุ่มดาว ซี สี่ นะครับ สามารถลดต้านทานธาตุลมได้นะครับ ทำให้ Xiao ตีแรงขึ้นนะครับผม ถ้าคุณได้จีนหลุด rate ก็อย่าเสียใจไปนะครับ เพราะเราสามารถเอาจีนมา buff ให้ Xiao ได้นะครับ หรือจะเป็นเบนเน็ตนะครับ สามารถ buff ให้ Xiao ได้แล้วก็สามารถ heal ได้นะครับ ต่อมาผมจะเรียกว่าเป็นข้อเสียได้ไหม เพราะว่ามันเฉพาะบางคนนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นโรค motion sickness นะครับ อย่างเช่นเห็นอะไรเร็วๆไม่ได้ในเกมอย่างเงี้ยนะครับ ภาพเคลื่อนไหวเร็วๆนี่คือแบบอาจจะไม่เหมาะกับตัวนี้นะครับ ผมแนะนำขอให้ผ่านนะครับ แต่ถ้าเกิดใครรักจริงแล้วก็อยากเล่นก็แนะนำให้เปิดนะครับ เพราะว่าเป็นตัว damage ที่แรงมากๆเลยนะครับผม
剣に誓う。わめくがいい。ここだ。逃がさぬ。無能。ここだ。散れ。無能。逃がさぬ。
โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สำหรับรายการแนะนำตัวละครแบบสั้นๆนะครับ โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ โอเค แล้วก็ผม stream อาทิตย์ละครั้งนะครับ <laughs> นะ โอเค ถ้าเกิดว่างก็จะมา stream นะ เกิดว่างๆมากๆก็อาจจะหาอะไรทำนะครับ <laughs> อย่างเช่นคลิปอย่างนี้นะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า see you บายจ้า ไปแล้ว เจอกันครับผม